สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงนะคะ ในวันแม่เนาะเป็นวันพิเศษนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ สุขสันต์วันแม่นะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ทั้งคุณแม่แล้วก็ลูกด้วยนะคะ ถ้าเกิดมีเวลาก็ไปดูแลครอบครัวให้ดี มีคนที่รักอยู่ดีที่สุดแล้วนะที่หมอบอกนะคะ ถ้าเกิดไม่เข้าใจอะไรก็ปรับความเข้าใจกันดีๆเนาะวันนี้จะมาในหัวข้อหรือข้อความนะคะ สิ่งที่หมอบอกเนาะก็เป็นความรักของคนที่จากลาเราไปแล้วค่ะ ความห่วงใยที่เขายังมีอยู่หรือนึกถึงห่วงใยเราในด้านไหนบ้างนะคะ ขอให้ไพ่ของหมอนิ่มบอกกล่าวมาด้วยความแม่นยำเนาะวันนี้จะมาในหัวข้อค่ะ ข้อความจากคนรักของคุณนะคะ ที่ล่วงลับดับไปแล้วเนาะในวันนี้อาจจะเป็นคลิปแรนดอมนะคะไพ่ของหมอคุณจะไม่เห็นชั่วโมงไหนตอนไหนก็ได้นี่อาจจะเป็นข้อความของคนที่เขารักคุณแล้วคุณก็รักเขามากเช่นกันนะคะ ขอให้ไพ่ของหมอดึงดูดพลังงานด้านที่ดี วันนี้จะเป็นในด้านสื่อจิตวิญญาณนิดนึงนะคะไพ่ของหมอหมอจะใช้ไพ่ขังในวันนี้นะคะ เพราะหมอก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรวันนี้นึกอยากทำคลิปอันนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกดวงของหมอนะคะ คนที่ไม่มีทั้งพ่อไม่มีทั้งแม่นะคะ ไม่มีลูกหรือไม่มีแฟนนะคะ หรือว่าเขาล่วงลับดับสูญจากโลกนี้ไปแล้วนะคะ อธิษฐานจิตทำสมาธิให้นิ่งนะ เอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดตัวเองก่อนนะคะ ขอให้ไพ่ของหมอดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่เข้ามานะคะ อธิษฐานจิตเรียบร้อยแล้วขอหมออนุญาตจับไพ่สักครู่เนาะ ขอให้ไพ่ของหมอดึงดูดพลังงานด้านที่ดีเข้ามานะคะ คนที่ศีลเสมอกับหมอหรือคนที่ ดวงวิญญาณท่านจะสื่อสารอะไรกับคุณผ่านไพ่หมอในวันนี้นะคะ คนที่มีคู่มีครอบครัวเนาะที่จากลากันไปนะคะ อย่างที่ไม่มีวันหวนกลับมานะคะอ่ะเรามาดูกันเลยนะ หมอรู้สึกขนลุกมากเลยนะคะ ในการเปิดไพ่วันนี้สื่อจิตนะคะ ออกมาด้วยความแม่นยำอธิษฐานจิตเรียบร้อยแล้ว นึกถึงหน้าใบหน้าคนที่เขาล่วงลับไปแล้วนะคะ ว่าเขาจะมาสื่ออะไรกับเราบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกหรือว่าสามีภรรยาก็ตามนะคะ อธิษฐานจิตหรือจะเป็นพี่น้องกันก็ได้นะคะ ขอให้ไพ่เล่าเรื่องออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ อธิษฐานจิตเรียบร้อยแล้วหมอขออนุญาตเปิดไพ่หน่อยค่ะ เรามาดูกันเลย ในไพ่นะคะ คุณยังรู้สึกเจ็บปวดกับอดีตที่ผ่านมานะคะ เรื่องราวที่มันผ่านมาบางคนนะคะเป็นสิบปีบางคนนะคะขั้นต่ำแปดเดือน บางคนสามเดือน หรือบางคนยังไม่ถึงสามเดือนก็มีในไพ่ใบนี้ ยังต้องใช้เวลานะคะ เพราะเวลาที่เราเยียวยาความรู้สึกเราตอนที่เราอยู่ด้วยกันมีความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวเราคนที่เรารักแม้กระทั่งสามีภรรยา หรือจะเป็นแม่ก็ได้ในไพ่ใบนี้เป็นพ่อก็ได้นะคะ หรือว่าพี่น้องตอนเราอยู่ด้วยกันเราไม่ค่อยดูแลกันไม่เอาใจใส่มากที่ควรหรือมีปมขัดแย้งกันก่อนที่จะเสียชีวิต หรือประสบอุบัติเหตุหรือบางคนบางกรณีค่ะ ล้มหายตายจากก็เพราะว่าด้วยโรคของกรรมวิบากกรรมนะคะ หรือบางคนมีโรคประจำตัวอยู่ค่ะ ตอนอยู่กันอะโกรธงอนไม่เข้าใจกันนะคะ มีอะไรไม่ปรับความเข้าใจ หรือทำอะไรเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่นะคะ หรือว่าบางเรื่องทะเลาะกันกับพี่น้อง หรือว่าทะเลาะกับแพ่กับแม่กับพ่อไปฟ้องอีกคนนึงลักษณะประมาณนี้สิ่งที่หมอเห็นนะคะ ในวันนี้ที่เขาฝากข้อความมาคนที่เรารักที่เขาล่วงลับไปแล้วอ่ะเขาอยากให้คุณเข้มแข็งเขาอโหสิกรรมให้คุณแล้ว แล้วคุณก็ต้องอโหสิกรรมให้กับตัวเองเช่นกัน อย่าคิดแต่ในแง่ลบว่ามันเป็นเพราะเราทำให้เรารู้สึกเกิดความผิดพลาดในใจว่าเราทำไมไม่ปรับความเข้าใจไม่ขอโทษ หรือบางคนบางกรณีในการจากลาไม่ได้เห็นหน้ากันด้วยซ้ำนะคะ แม้กระทั่งจะพูดบอกลากันยังไม่มีโอกาสเลยค่ะ บางคนถ้าเกิดแบบอยู่ดีๆปุ๊บปั๊บกระทันหันอุบัติเหตุที่หมอบอกนะคะ หรือบางคนบางกรณีอ่ะอยู่ไกลอ่ะทางไกลอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ต่างประเทศไม่สามารถกลับมาดูพ่อแม่ดูคนในครอบครัวคนนั้นเป็นที่รักของเราในการจากลาค่ะในไพ่ใบนี้ แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่า เขาให้อภัยคุณในสิ่งที่คุณทำ คุณพยายามสวดมนต์ไหว้พระทำบุญทำทานอะไรทุกอย่างเท่าที่ทำได้จากสมัยก่อนคุณไม่ค่อยได้ทำหรือปฏิบัติเท่าที่ควร ตั้งแต่คนรักจากลาไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยา คุณเริ่มสวดมนต์ไหว้พระทำบุญมากขึ้น หรือว่ารู้กฎแห่งกรรมชะตากรรมชีวิต เพราะว่าในไพ่มันขึ้นมาว่า เวลาชีวิตคนเรามันสั้นนะคะทำวันนี้ให้มีความสุขก็พออย่าจมอยู่กับความทุกข์ได้นานไม่ดีนะคะ ในไพ่ใบนี้เพราะคุณอาจจะลดละปล่อยวางอะไรได้บ้างแล้ว หรือบางคนมีทรัพย์สมบัติทรัพย์สินที่พ่อแม่ตอนที่ท่านเสียท่านยกให้ บางคนบางกรณีไม่รู้จักรักษาไว้ก็อาจจะหมดไปกับการใช้โดยสุรุ่ยสุร่ายนะคะ ไม่ย้ำคิดย้ำทำลักษณะประมาณนี้ บางคนก็ต้องขึ้นลงขึ้นศาลเกี่ยวกับด้านคดีความ การฟ้องร้องเรียกค่าสินไหมเกี่ยวกับผู้ประสบอุบัติเหตุที่เสียชีวิตก็ได้นะคะ เขาบอกว่าทุกอย่างจะได้รับความยุติธรรมนะคะ สิ่งที่หมอบอกมันอาจจะต้องใช้เวลาหน่อย แต่ทุกอย่างเขายังบอกว่าเขายังคิดถึงหรือห่วงคุณเสมอ ขอให้คุณลดความเครียดความกดดันกังวล บางคนอย่าเก่งเกินไปค่ะ ในไพ่ใบนี้ท่านเตือนมา หมอจะบอกว่ายังไงดีอะคนที่คุณรักอะค่ะเขาที่เขาล่วงลับไปแล้วเขาบอกว่าบางครั้งก็ไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลาอ่อนแอบ้างก็ได้นะคะร้องไห้บ้างเพื่อระบายความรู้สึกความเครียดในใจอย่าเก็บกดความรู้สึกไว้คนเดียวเพราะเขายังพูดเสมอว่าเขายังเห็นรอยยิ้มของคุณในวันที่คุณมีกันอยู่เขายังรู้ว่าคุณเป็นคนเก่งเป็นคนเข้มแข็งแล้วคุณก็รักครอบครัวเขาพร้อมที่จะให้อภัยไม่ว่าอดีตที่ผ่านมาเคยไม่ปรับความเข้าใจเคยทุกข์ร้อนเคยไม่สบายใจหรือว่าเรื่องการเงินต่างๆอะไรอย่างเงี้ยที่เราเคยกู้หนี้ยืมหรือเขายืมเราแล้วเราใช้เขาไม่ใช้เขาตอนเนี้ยเรามีเวลาเป็นของตัวเองแล้วเรารู้คุณค่าของการจากลาของคนที่ล่วงลับไปแล้วคุณจงรักและเคารพตัวเองก่อนในวันนี้นะคะสิ่งที่เขาบอกหรือเตือนมาในข้อความเนาะก็คืออย่าไว้ใจคนจนทำให้เราต้องผิดพลาดหรือว่าประสบปัญหาชีวิตบางคนน่ะ หมอต้องบอกว่าไงอะ ตัดสินใจจบชีวิตลงด้วยการฆาตกรรมตัวเองก็คือการ ปิดชีวิตตัวเองเนี้ยด้วยด้วยภาระหนี้สินเขาก็บอกไม่อยากให้คุณทำแบบนั้นเหมือนเช่นกันกับเขานะคะขอให้คุณรักตัวเองให้เกียรติตัวเองก่อน ค่อยๆนะคะใช้หนี้ใช้สินไปเดี๋ยวทุกอย่างมันจะหมดเองขอให้คุณเป็นคนดีมีศีลมีธรรมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระเขาก็นึกถึงคุณเช่นกันคิดถึงคุณเช่นกันคุณก็คิดถึงเขาทุกวันยังมีการบ่นหาถามถึงบางคนยังสวดมนต์ไหว้พระหรือบางคนมาในรูปแบบความฝันค่ะคิดถึงได้กอดกันได้โอบกอดดีใจที่ได้พูดคุยกันหรือบางครั้งบางกรณีเขามายืนนั่งยืนนิ่งๆนั่งนิ่งๆให้เราเห็นแต่ไม่สามารถพูดคุยได้เพราะว่าโลกความเป็นจริงกับโลกวิญญาณมันไม่เหมือนกันมันต่างกันเนาะสิ่งที่หมอบอกนะคะให้เวลาเยียวยาตัวเองเขาหมดบุญหมดเวรหมดกรรมเขาก็ต้องจากเราเช่นกันเนาะในไพ่ใบนี้ขอให้คุณนะคะเป็นคนดีคิดดีทำดีเดินทางในสายดีที่เขาบอกมานะคะถ้ามีสมบัติมีเงินทองที่จะสร้างสมขึ้นมาใหม่ก็ขอให้เก็บหอมรอมริบรู้จักประหยัดอดออมนะคะคุณจะได้ไม่ลำบากเพราะเขาก็คาดหวังให้คุณหรือลูกนะคะไม่ลำบากในวันข้างหน้านั่นเองสิ่งที่หมอเห็นนะคะอันนี้เป็นพลังงานที่ คนที่ล่วงลับไปแล้วเขาฝากบอกมาจากไพ่หมอนะคะเป็นข้อความจากคนที่ล่วงลับไปแล้วเนาะคนที่คุณรักค่ะที่ล้างลาจากลากันไปแบบไม่มีวันหวนกลับมานะคะวันนี้คุณทำตัวดีแล้วค่ะคิดดีปฏิบัติดีสวดมนต์ไหว้พระไม่ให้ร้ายป้ายสีใครแล้วก็ทำจิตใจให้สงบใสสะอาดบุญบารมีทุกอย่างมันจะสร้างสมมาและบุญทานที่คุณทำเขาก็ได้รับเช่นกันนะคะที่ครอบครัวคุณ ที่คุณทำให้กับเขาคนที่เสียชีวิตไปแล้วเขาได้รับเช่นกันนะคะขอให้คุณภูมิใจในสิ่งที่คุณเป็นอยู่นะทุกวันนี้อย่าไปจมปักกับอดีตที่มันทำให้เสียใจหรือเรื่องราวร้ายๆมันผ่านไปแล้วนะคะเขาบอกมานะ เขาก็รักและคิดถึงคุณเช่นกันเหมือนที่คุณรักและคิดถึงเขานะคะขอให้คุณไปเจอคนที่ดีนะคะครอบครัวใหม่ที่ดีแล้วก็ต้องไม่ต้องโทษตัวเองแล้วนะคะที่ผ่านมามันเป็นเรื่องของชะตากรรมเนาะเขาบอกมาแล้วหมดเวรหมดกรรมเราก็ต้องจากกันไปนะคะหมอนิ่มเป็นกำลังใจให้กับทุกดวงวิญญาณนะคะที่ผ่านสื่อไพ่วันนี้แล้วก็ขอให้คุณนะคะไปภพภูมิที่ดีนะคะแล้วก็ขอให้ไปผุดไปเกิดนะคะขอให้เป็นที่รักที่เมตตาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็ตัวคุณเอง คนที่มีศีลสัมพันธ์กับไพ่นี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยประสบความสำเร็จนะคะขอให้หมดจากความทุกข์นับตั้งแต่วันนี้พรุ่งนี้เป็นต้นไปประสบความสำเร็จในทุกรูปทุกนามนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ